โอ้โอ้ เห็นผู้สาวขันเบิงขาที่หาออกเลยครับพี่น้อง โอ้ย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  โอ้ย รอแม่ขันด้วยรอแม่ขันด้วยรอแม่ขันด้วยนี้เรามาดูอาการทั้งสามเชือกนะ เดี๋ยวขวัญหลายจะพาไปถามอาการของพี่ชัยมงคลไปดู อาการของพี่ชัยมงคลบ้างนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับช่วงเช้าๆนะครับผมเราจะพาลูกๆไปกินน้ำอาบน้ำ วันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตอาการของแม่ขัน นะครับ หนึ่งวันนี้นะครับเจ็บตาอยู่นะครับผม โอ้หันจะดากให้กัน นี่มีน้ำตาไหลอยู่นะครับน้ำตาก็ยังไหลอยู่นะครับ ด้านซ้ายก็ไหลลงเยอะเลยวันนี้นะครับรู้สึกว่าจะเจ็บ น้ำตาไหลออกเยอะกว่าเมื่อวาน ทีแรกควานหลายนึกว่า จะหายไปบ้าง แต่วันนี้ เยอะกว่าเดิมนะครับ หรือว่ายังไงไม่ทราบนะครับเราไม่ได้เดินออกกำลังกายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้ววันนี้ก็จะพาลูกๆไปอาบน้ำแล้วก็จะมา ล้างตากันนะครับ ทายาให้แม่ขันด้วยนะครับ โอ้หนุ่มหล่อของเรามาแล้วแม่ขัน พลายชัยมงคลเจ้าอ้วนมาอาบน้ำเจอกันพอดีเลย ดูครับ วันนี้มาอาบน้ำเจอกันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดูแม่ขันจะออกอาการยังไงบ้างนะครับเมื่อเจอพี่ชัยมงคลนะครับ เจอหนุ่มหล่อ มาอาบน้ำเจอกันวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแม่ขัน เห็นผู้บ่าวสุดหล่อไหมแม่ขัน บ่เงิดบ่งอครับผมผู้บ่าว ดิฉันจะตามลูกชายดิฉันตลอด <laughs> ไม่ง้อหนุ่มๆนะครับผม เพราะว่าดิฉันรักลูกของดิฉันมากๆหนุ่มๆเอาไว้ทีหลัง นี่ ขอให้ฉันได้อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวของดิฉันก็สุดยอดแล้วแม่ขันบอกนะครับ นี่ครับหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อเฟี้ยวของเรานะครับ พลายชัยมงคลนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมนะครับ เปลี่ยนมุมก่อน มุมนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง นี่มุมนี้จะเห็นทั้งสามเชือกเลย โอ้เริ่มขยับมานะครับเริ่มขยับเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆนะฮะ เห็นหนุ่มหล่อพี่ชัยมงคล แม่ขันเริ่ม กระเถิบ ขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดอีกนิดเรื่อยๆแล้ว โอ้ยโอ้ย ช่วงเช้าๆมาเจอกันพอดีเลยนะครับ โอ้บ่เงิดบ่งอเลย แม่ขันนี่ฮักแต่ลูกเว้ย บ่มาหาผู้บ่าวแนวเลย ไปแล้วพี่ชัยไปแล้วไปหาสาวขันแล้ว ดูแม่ขันจะว่ายังไงบ้างแม่ขันจะทำตัวแบบไหน นี่นี่ โอ้ผู้ใดมาลักตัดอ้อยข่อยวะ โอ้โอ้ เห็นผู้สาวขันเบิงขาที่หาออกเลยครับพี่น้อง โอ้ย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  โอ้ย รอแม่ขันด้วยรอแม่ขันด้วยรอแม่ขันด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ย วิ่ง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 ตามหนุ่มๆไปวิ่ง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  เออเออเออ วันนี้เรามาดูอาการทั้งสามเชือกนะเดี๋ยวขวัญลายจะพาไปถามอาการของพี่ชัยมงคลไปดู อาการของพี่ชัยมงคลบ้างนะครับผมว่าเท้าหายดีแล้วหรือยังนะครับ พ่อต้น แผลดีแล้วติ เหลือหลายวะ มีแต่หนอง เดี๋ยว เห็นข้อหลายเบิ่งเนี่ย
น้องนิดๆอ่ะเบิ่งได้ครับ
ดูก่อนนะครับ นี่ มีหนองนิดนึงครับนี่ มีนิดเดียวแผลจะปิดเหมือนแล้วตัวนี้ไหม โอ้ อาการที่ดีนะครับ ของน้องมงคลน้อย ก็ยังไม่สนิทเหมือนกันนะครับผมมีนิดเดียวนะครับ มีนิดเดียว เอาไปผูกใส่ สวนไปผูกป้าบ่ โอเค ไปว่าท่านได้ดำหน้าว่าท่านแล้ว กำลังยุ่งยากอยู่ ดำหน้าแล้วก็จะเอาไปลงปลาคือกัน ไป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  ไป โอ้ย อาบน้ำอาบท่ามาเป็นที่เรียบร้อย ก็มายืนเฝ้าลูกชายนะครับก่อนที่จะเข้าหลักตัวเอง โอ้ยบังแล้วบังอีกเว้ย ดูดูดู ความน่ารักของแม่ขันกับลูกชายนะครับ ดูจะอ้อนลูกชายจะปลอบลูกชายตลอด ทักทายตลอดนะครับ ดูลูกชายครับ น่าจะบอกแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมโตแล้วนะครับ <laughs> นี่ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับคุณแม่จ๋า มงคลน้อยโตแล้วนะครับแม่ขันแน่ น่าจะบอก คุณแม่แบบนี้นะครับ อ่า คุณแม่ยังวนมองหานะครับ โอ้ยไปเกาดากบะเด ถูดากใส่ลูกไส้บะเอาเอา <laughs> ดูความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผมควานลิงระวังเด้อ <laughs> อ่าเข้ารักเข้ารักแม่ขัน เข้าหลักเร็วเดี๋ยวคุณพ่อจะไปทำธุระ ไปทำนาต่อเดี๋ยวควานลิงก็จะปลูกหญ้าต่อนะครับ หญ้าของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับแม่ขัน แปลงปลูกหญ้าของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเอาหญ้ามาปลูกเช่นเดิมนะครับ พันธุ์หญ้าที่ควานหลายซื้อไว้นะครับผมก็ ไปตัดช่วงเช้าๆนะครับก็ไปตัดแล้วก็กลับมากินข้าวแล้วก็เอา แม่ขันแล้วก็ลูกพายคนน้อยลงน้ำนะครับ เดี๋ยวควานหลายจะตัดภาพไปที่ แปลงหญ้าด้วยนะครับผม ครับนี่ครับคือ พันธุ์หญ้าที่ควานหลายซื้อไว้นะครับแล้วก็เอามา เอามาเพื่อจะ เป็นพันธุ์นะครับ ไปปลูกนะครับ นี่ครับแปลงปลูกหญ้าของเรานะครับก็เหลือเยอะนะครับผม ออกจากนี้ จนถึงนู้นนะครับผมต้นมะพร้าวตรงนู้นนะครับเรายังไม่ได้ปลูกนะครับ ก็น่าจะ เหลือ พันธุ์อีกเยอะเลยนะครับ อันที่ปลูกนะครับก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับผมอันที่ปลูกก่อนก็เริ่มงอกขึ้นมานะครับผมนี่ครับผม ก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปดูของควานเม่นนะครับแบ่งกันคนละครึ่งนะครับผม ก็ เริ่มงอกออกแล้วนะครับผม มาเจอฝนพอดีนะครับ มาเจอฝนพอดีก็เลย เริ่มงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ของควานเม่นก็เริ่มออกแล้วนะครับผมเริ่มออก ตั้งหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เริ่มตั้งหน่อขึ้นมาแล้วนะครับผมของควานเม่นนะครับ นี่ครับคนละครึ่งนะครับผมนี่ เอาหลักปักไว้อยู่นะครับ คนละครึ่งกันนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่คุณพ่อคุณแม่มาสนับสนุนร่วมสมทบทุนนะครับ เช่าที่แปลงปลูกหญ้าแล้วก็ ซื้อพันธุ์หญ้านะครับมาให้ ควานหลายได้ปลูกนะครับปลูกเพื่อแม่ขันและก็ลูกพายมงคลน้อยนะครับ ครับวันนี้ ครับเราก็ ให้ควานลิงนะครับ เป็นคนปลูกหญ้ากับคุณยายคุณตานะครับผมโอ้คุณตาก็ไม่อยู่คุณตาก็ต้องไป ทำนานะครับให้ควานลิง เป็นคนปลูกนะครับ ควานหลายก็จะไปทำนาเหมือนเดิมนะครับผมครับ วันนี้น้องๆช้างของเราก็อยู่โรงช้างเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้เอาออกไปที่ป่านะครับ ผมเอาไว้ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ผม ก็ต้องฝากด้วยนะครับ ฝาก ช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ ผม ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดชม คลิปดีๆจากช่องพังขันเงินของเรานะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมควันหลายก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนเจอกันคลิปหน้าละกันนะครับ ผมสวัสดีครับ